พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเอมิลี่ คารอน มาสซาเรก ไอดาโฮ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เวลาที่ไม่แน่นอน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมฮิบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบหก และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮิบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง คุณเอมิลี่ คารอน มาซาเล็ก เป็นพยานว่า
ผมและภรรยานั่งอยู่ในสำนักงานของนักประสาทวิทยา เพื่อหารือเกี่ยวกับผลสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ของเธอ และข้อมูลเชิงลึกทางการแพทย์ เกี่ยวกับการล้ม ความจำเสื่อม อาการสั่น และอาการอื่นๆที่ถูกบันทึกไว้ ภรรยาของผมได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคทางสมองที่พบไม่บ่อย ซึ่งเรียกว่าโรคอัมพาตจากนิวเคลียส ที่ลุกลามมากขึ้น อาการนี้ไม่มีการตรวจวินิจฉัยขั้นสุดท้าย ไม่ทราบสาเหตุ และไม่มีวิธีรักษา จากข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ เราพบว่าแม้แต่ตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระคัมภีร์ก็เป็นเหมือนเรา พวกเขาเผชิญกับช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน พวกเขาไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาหวังเสมอไป สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับเราทุกคน โดยความเชื่อพวกเรามีความปรารถนาที่จะอยู่ในเมืองประเสริฐกว่านั้น คือเมืองสวรรค์ และพระเจ้าทรงจัดเตรียมสถานที่แห่งสวรรค์ ซึ่งจะสนองความปรารถนาของเราในท้ายที่สุด สันติสุขและความปิติยินดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเรา แต่ขึ้นอยู่กับพระสัญญาของพระเจ้า เรารู้ว่า นอกเหนือจากการเดินทางในโลกนี้ เรากำลังรอคอยชีวิตนิรันดร์ที่อัศจรรย์ ซึ่งเหนือกว่าการพรรณนาใดๆ ความเชื่อคือการมีความมั่นใจในสิ่งที่เราหวัง และความมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น จริงๆ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอน ช่วยให้ข้าพเจ้าซาบซึ้งถึงความแน่นอนในคำสัญญาของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อผู้ที่ต้องผิดหวังเพราะแผนถูกเปลี่ยนแปลง ข้าแต่พระเจ้า แม้ในช่วงเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอาจไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของพระองค์ แต่ก็ขอขอบพระคุณพระองค์ที่อยู่เคียงข้างเสมอ ความรักของพระองค์จะคงอยู่ตลอดไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ